ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความผิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจําวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจําวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตไปจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจําวันมื้อนี้พบกันในวันที่5พจจิกในหัวข้อเรื่องที่มีสื่อวา ความยินดีในความอนิจจังและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเฮียนหู้และสามัคคีทำห่วมกันในมือน,นี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่11พระธรรมปัญญาจารย์บทที่สองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่11ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้าตัดสินใจที่จะเหให้ตนเองมีความพอใจและซอกหาว่าความสุขนั่นคือหยังแต่ข้าพเจ้าได้พบว่าเรื่องนี้ก็อนิจจงเหมือนกันข้าพเจ้าได้พบว่าการหัวเลาะก็เป็นการงโง่จ้าและควมสนุกว่าน้ำประโยชน์อันใดมาสูเา่เฮาด้วยควมอยากมีปัญญา ข้าพเจ้าจึงตัดสินใจดื่มเหล้าองุ่นเพื่อเหดให้ข้าพเจ้าดีใจและสนุกข้าพเจ้าคิดว่าสิ่งนี้อาจเป็นวิธีที่ดีที่สุดก็ได้ที่มนุษย์น้ำเอาไปใช้ได้ในชีวิตอันสั้นๆของตนอยู่ในโลกนี้ข้าพเจ้าได้เหดเวียกงานที่ยิ่งใหญ่สำเร็จข้าพเจ้าได้ปุ๊กเฮือนไว้หลายหลัง และปลูกสวนองุ่นไว้หลายบอนเพื่อตนเองข้าพเจ้าได้เห็ดสวนครัวและสวนผักพรยอนใจต่างๆซึ่งมีต้นไม้กินมากทุกๆสนิทข้าพเจ้าคุดบอนน้าหลายแหงไว้เพื่อใส้หดพืชพันต้นไม้ข้าพเจ้าได้ซื้อทานหับใส้สายยิงตั้งหลวงหลาย และก็มีท่านฮับไส้หลายคนที่ได้เกิดอยู่ในเฮื้นของข้าพเจ้า้าพเจ้ามีฝูงสัตว์หลายกลัวคนใดๆที่เคยมีอยู่ในนครเยรูซาเล็ม้าพเจ้าหวบหวมเอาเงินคำจากครั้งของบรรดากษัตริย์ในดินเดนต่างๆที่้าพเจ้าได้ปกครองบรรดาซ้ายยิงต่างก็มาห้องลำทำเพลง เพื่อกอมอารมณ์ข้าพเจ้าและข้าพเจ้าได้ผู้ญิงทั้งหมดที่ผู้ซ้ายทั้งหลายต่างก็ปรารถนามาสมเสยแท้จริงข้าพเจ้ายิงใหญ่ยิงใหญ่กว่าคนใดๆที่ได้อาศัยอยู่ในนครเยรูซาเล็มก่อนข้าพเจ้าและปัญญาก็ได้ดำลงอยู่กับข้าพเจ้าข้าพเจ้าปรารถนาสิ่งใด ข้าพเจ้าก็ได้สิ่งนั้นข้าพเจ้าโบได้หักห้ามจิตใจของข้าพเจ้าจากขวมสนุกใดๆทั้งสิ้นข้าพเจ้าภูมิใจตัวเวียกการงานต่างๆที่ข้าพเจ้าได้เห็ดและทั้งหมดนั้นแมนบําเน็ตของข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าก็ตึกตองเบิงสิ่งทั้งหมดและเหือแหงที่ได้ทุ่มเทเหตสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นข้าพเจ้าจึงเห็นได้อย่างจะแจ้งว่าสิ่งนั้นบ่มีความหมายอย่างเลยเป็นดังการแลนไลไปตามลม้มคือทุกสิ่งอยู่ใต้ดวงตะวินล้วนแต่อนิจังทั้งสิน้น ท่านผู้ฟังที่ขลบในปี2010เจมส์วาสผู้สร้างตู้บทควัมหรือบล็อกที่มิส่อว่าค่อยมักเลืองหน่าเบือ่อได้จัดการประสมที่เอินว่ากองประสมเลืองหน่าเบือ่อเป็นวันแห่งการสลองสิ่งที่หน่าเบื่อวันหนึ่งสิ่งที่ธรรมดาและสิ่งที่ถึกเบิ่งข้ามที่ผ่านมา วิทยากรเคยเว้าเกี่ยวกับหัวข้อที่เบิงขึ้นว่าหน่าเบื่อเซนวาการจามเสียงที่เกิดจากตู้ขายเครื่องอัตโนมัติและแจกเครื่องพิมพ์อิงเจตของปี1999เจมส์วาสหัวหัวข้อเรานี้อาจเบิงหน่าเบือ่อแต่วิทยากรสามารถเเรื่องหน้าเบือ่อให้มีความน่าสนใจมีความหมาย และมีความน่าย,ยินดีได้ท่านผู้ฟังที่เคารพเมื่อหลายพันปีก่อนโซโลโมนเป็นกษัตริย์ที่สลาดที่สุดได้เริ่มค้นหาความสุขของเพิ่นในสิ่งที่เป็นอนิจจงและน่าเบื่อท่านเอาใจใส่เหตุเวียกซื้อฝูงสัตว์หลวงหลายเพิ่มพูนความหังมีซอกหานักห้องและสร้างพระราชวัง บางสิ่งที่พระองค์ทรงเหตุได้หับการย่องยอแต่บางสิ่งก็บ่ได้หับสุดท้ายในการค้นหาความหมายนั้นพระองค์ไ่ได้พบสิ่งใดนอกจากความอนิจังโซโลโมนยึดติดอยู่ในมุมมองของโลกตามประสบการณ์อันจำกัดของมนุษย์ที่พระเจ้าบ่ได้มีส่วนห่วมอย่างใดก็ตามสุดท้ายเพิ่นเข้าใจว่า เพื่อนจะพบความยินดีได้เมื่อระเึกถึงและนมัสการพระเจ้าเท่านั้นท่านผู้ฟังที่คลรบเมื่อเขาพบตัวเองวนเวียนอยู่ในความน่าเบื่อให้เขาเริ่มการประสมส่วนตัวประจำวันของเขาโดยระนึกถึงพระผู้สร้างของเจ้าในเมื่อเจ้ายังหนุ่มอยู่คือพระเจ้าผู้ทรงเติมความน่าเบื่อด้วยสิ่งที่มีความหมาย เมื่อเขาละนึกถึงและนมัสการพระองค์เขาจะพบความอัศจรรย์นในเรื่องที่ธรรมดาการสำนึกในพระคุณในเรื่องที่น่าเบื่อและความยินดีที่เบิงคือว่าโบมีความหมายในชีวิต ท่านผู้ฟังที่ขารบเวลานี่ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านคิดและใครควรเบ่งน้ากัดว่าเป็นอย่างการค้นหาค้ามหมายจากสิ่งที่บาอาจเห็ดให้เฮาเพิ่งพอใจได้จึงเป็นเรื่องยากเจ้าจะจัดลําดับการอุทิศต,ตนเองและการนมัสการพระเจ้าของเจ้าไม่แนวใดเพื่อจะค้นพบค้ามหมายของเจ้าในพระองค์ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของมานบประจําวันซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วงใจกันอธิษฐานพระเจ้าเอ๋ยโพดเติมเต็มช่วงเวลาที่แสนธรรมดาในชีวิตของข้าพระองค์ด้วยความซื่นสมยินดีและการอัศจรรย์ของพระองค์ข้าพระองค์จึงอธิษฐานโดยความเสื่อในนามสือพระเยซูคริสเจ้าอามน